เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเมื่อวานนั่นแหละ แต่ว่ามันมีการปรับสเปคที่ว่าเขาเรียกว่าอัปเกรดการ์ดจอจากที่เป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ปกติกลายเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ซึ่งต้องบอกเลยว่าความแรงแรงขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมากนั่นเองอันนี้นั้นเนี่ย ซี พี ยู ยังคงคงเดิมจะเป็น Intel Core i ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ การ์ดจอครับเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ฮะ นี่คือ เอ็ม เอส ไอ GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นั่นเองเห็นป่ะ สามแปดเก้าเก้าศูนย์ จาก iHAVECPU ครับ ไม่ได้ขอให้มารัก ไม่ได้ขอให้มาใจดี ขออย่างเดียว ขออย่าใจร้ายกับเราก็พอ แล้ววันนี้เราจะโฟกัสกันที่ ทู เค หรือไม่ก็ โฟร์ เค เท่านั้น เกมแรก Warzone Call of Duty Modern Warfare สาม ครับ อุ้ย โฟร์ เค นี่หว่า โฟร์ เค Extreme ดี แอล เอส Balance แล้ว Frame Gen เป็น On ครับคุณคิวครับ โอ้โห แล้ว ทู เค โฟร์ เค ทู เค ไม่เล่นแล้วดิ แล้วโลมาแล้วมันเป็น โฟร์ เค แล้ว โฟร์ เค กดไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมตรงนี้คุณคิวครับ เกินไปหรือเปล่าครับ นี่คือ Call of Duty Warzone นะ เกมแรกนั่นเองครับ เปิดหัวมาวันนี้เราเล่นเรารู้อยู่แล้วมันเล่นได้อยู่แล้วคุณคิวครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น เอ อาร์ สาม Frame Gen ล่ะ โอ้โห ไอคิว มันสูงจังวะ โคตรสูง โคตรสูงไป แล้ว โฟร์ เค ขนาดนี้แล้วจะเป็นยังไงต่ออีกว้าววุ่นเลยทีเดียวเชียวครับ ต่อไป Forza Horizon ห้า Forza นี่ออกมาเป็น ทู เค Graphic Extreme จบ โอ้โห ไม่ตกเลยว่ะคิว พลังดิบ ทู เค หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมครับ ไม่ตกเลยฮะ เออ นะครับ ไม่ตกเลยครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมครับ ไม่ตกเลยฮะ นี่คือ Ghost นะครับ Ghost of Tsushima ครับ ทู เค วิธีไฮก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แบบนี้ Ghost of Tsushima แบบนี้เล่นได้แล้วฮะ ไม่รู้จัก ไม่ไม่รู้สึกถึง Input lag ไม่รู้สึกถึงอะไรเลยครับ เล่นได้แล้วฮะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โฟร์ เค นะ ผมลอง โฟร์ เค ให้ดู โฟร์ เค แม่งก็ยังยังไหวอยู่ดีนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมตรงนี้ฮะ เฮ้ย ก็ยังแรงอยู่ดีหรือเปล่าฮะ ถ้าเป็น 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 โฟร์ เค นะ ก็ยัง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมก็ยังสูงอยู่ดีนะ Gray Zone Warfare นี่คือ ทู เค Epic ทั้งหมด ดี แอล เอส เอส Balance และ Frame Gen เหมือน หนึ่งร้อย โอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ นี่เห็นปะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมตรงนี้ นี่คือ Gray Zone Warfare แล้วดูภาพดิ แม่งพัฒนาบน Unreal Engine ห้า ย่าเนี่ย คิวดูดิ แดกปะอ่า กินเก่งกับพระโคอีกนะมึงเนี่ย นะครับ เห็นปะ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมตรงนี้นะครับ นั้นเนี่ย นี่คือ frame rate ที่โอเค The Last of Us Part วัน ทู เค Ultra เราเล่น Native เอ เอ เล่นกับ Frame Gen หนึ่งร้อยสิบสอง เฟรม อืม โอเคไหม หนึ่งร้อยสิบสี่ เฟรม หนึ่งร้อยสิบสาม เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม อันนี้คือ Native เอ เอ Forbidden West ครับ มา เดี๋ยวเรา โฟร์ เค สำหรับเกม ดี แอล Balance Frame Gen โอเค กราฟิกเป็น Very High ครับ โอ้โห นี่ถ้าเป็น โฟร์ เค เท่าไหร่ครับ โอ้โห โฟร์ เค แรงอยู่ดีว่ะคิว โฟร์ เค แม่งแรงจัดๆเลยว่ะ ร้อยสิบ เฟรมว่ะ โฟร์ เค แรงอยู่ดีว่ะไอคิวดังนั้นจะเล่นเท่าไหร่ก็เล่นไปเถอะครับ ดูเฟรมดิร้อย โฟร์ เค นี่ทำเป็นเล่นไปนะ ถ้าเป็น ทู เค ครับ ต่อไปในมุมของพลังดิบครับ ร้อย เฟรมครับ เห็นปะถ้าเป็น ทู เค พลังดิบไหวเว้ยคิว ร้อย เฟรมเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบไม่ชอบ ดี แอล ไม่ชอบ ดี แอล frame gen อ่ะ นี่คือพลังดิบล้วนๆนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างประมวลผลจาก CUDA Core นะครับ ร้อย เฟรม เห็นปะจบ กราฟิกครับเป็น Ultra ครับ Ultra Display ออกมานี้เป็น ทู เค ครับ Native แล้วกันนะคิวนะ ทู เค Native ครับ เก้าสิบ กว่าเฟรม ดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่าแค่เราปรับ Render Scale มันก็ต่างกันละ ดังนั้นน่ะลองดูดีๆ ว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่อ่ะมันเปิด Native หรือเปล่า โอ้ย เท่าไหร่อ่ะเยอะครับ เก้าสิบ เฟรมครับ เล่นได้อยู่แล้วฮะ ชิลๆอยู่แล้ว สบายอยู่แล้วฮะ นะครับ ชิลแบบจบเลยว่ะ Red Dead Redemption ทู ฮะ พอเราปรับ โฟร์ โฟร์ เค Texture Ultra ที่เหลือเป็น High ดี แอล เอส Balance ครับ ร้อย ร้อยเฟรม ลงร้อย ร้อย ร้อยเฟรม ร้อยสอง ร้อยสองเฟรม เก้าสองเก้าสิบเฟรม ตรงนี้ฮะ เห็นปะเก้าสองเก้าแปด ร้อยเฟรม นี่คือ โฟร์ เค ไหมคิว แล้วพาสองจุดเจ็ดเดี๋ยวจะไม่จบเอาคุณคิวก็ ทู เค ดี แอล Balance Frame Gen นะ ดูเรดิ แล้วก็ปรับทุกอย่างนี้สุดหมดเลยทุกดอกนะ ร้อยสามสิบ เฟรมสำหรับ ทู เค ในงบ สามสิบแปด เค ไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมผมพูดเลยนะ เนี่ยผมถึงบอกไงว่าบางทีบางครั้งอ่ะเรามาพูดเปล่าเปล่าเปล่าว่ามันแรงว่ามันแรงงั้นมันแรงอย่างนี้ไม่ได้ ทู เค ครับ ปรับกลางครับ ดี แอล Balance Frame Gen ทู เค ปรับ All Medium ปรับกลางหมด ดี แอล Balance Frame Gen นี่คือ Arc เท่าไหร่วะคิว ร้อยสิบสอง เฟรม โอ้ย สบายนะครับ ต่อมา ไฟว์ เอ็ม ตามขอ ทู เค ว่ะ ทู เค on เอ็กซ์ ทู very high ครับ โอ้ยหลอดกูจะหมดขนาดนี้เลยเหรอวะไอคิว ตั้งตัวมี โอ้โหคิวนูหลอดกูดิ โอ้ไม่ใช่หลังนี้คิวต้องนู่นอะไม่เป็นไรหรอกแต่ไม่ได้อยู่แล้วครับร้อย ร้อยกว่าเฟรมแต่ผมค่อยเข้ามาหากาแฟอันนี้นั้นเนี่ย ซี พี ยู ยังคงคงเดิม จะเป็น Intel Core ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เมนบอร์ดก็เป็นเหมือนเดิมครับ นี่คือ Gigabyte บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช DDR4 ตรงนี้นะครับ แรมเนี่ย Basic เลยนะ สิบหก กิก DDR4 ภาษา พันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ปกติเลย Storage วันนี้ให้มาเยอะด้วย เอ็ม เอส ไอ Spartan เอ็ม สี่ห้าศูนย์ ตรงนี้ ห้าร้อย กิก รี สามพันหกร้อย เมก การ์ดจอครับ เป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ฮะ นี่คือ เอ็ม เอส ไอ GeForce rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นั่นเองเห็นป่ะ Power Supply เป็น เอฟ เอส พี Hydro Pro แปดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus บอลเหลือเฟือ ซี ยู แซด ครับ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ครับ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ Motherboard Gigabyte บี เจ็ดศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช ครับ DDR4 ครับ RAM สิบหก กิก DDR4 ภาษา พันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ กราฟิกการ์ดครับ เป็น rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ครับจาก เอ็ม เอส ไอ ครับ สองร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ RAM สิบสอง กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ จาก Micron หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิตครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมา Hash ซี พี ยู นะ ถ้าเป็นผมผมจะอัพ ซี พี ยู ดังนั้นเนี่ยใครที่มอง สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ไว้ ผมมองว่าไม่ต้องลังเลละแม่งโอเค แล้วโอเคมากๆ เพราะความแรงของมันนั้นผมรู้สึกได้ว่ามันแรงกว่า สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ พอสมควร แบบรู้สึกได้อะแล้วก็มันก็แรงชิด สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แล้วอะนะครับอย่าลืมนะครับ ดูผมแล้วซื้อผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ